ความรุนแรงในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ระลอกล่าสุดมีข้อสังเกตมาจากนักวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะ ตั้งข้อสังเกตถึงเหตุลอบวางระเบิดแฟลตตำรวจภูธรบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวาน อาจจะเป็นเพราะว่าการพูดคุยสันติสุขไม่คืบหน้าทำให้ยังคงมีการใช้ความรุนแรงในพื้นที่ ซึ่งล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุพร้อมย้ำให้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยค่ะ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุลอบวางระเบิดคาร์บอมแฟลตตำรวจภูธรบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะโดยใช้เวลาตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุไม่นานก่อนเข้าร่วมประชุมกับหน่วยงานในพื้นที่ ซึ่งหลังจากการพูดคุยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าได้กำชับให้ทุกหน่วยงานเพิ่มความเข้มงวดมาตรการรักษาความปลอดภัยสถานที่ตั้งในจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อป้องกันการตกเป็นเป้าหมายการโจมตี
มีอะไรจะสั่งการหรือว่าดูนโยบายบ้างครับในเรื่องการรักษาความไม่สงบ
คือจริงๆแล้วท่านผู้การน่ะให้เตรียมเรื่องแผนของการสร้างกำลังถนนตรงนี้มันเป็นถนนหลักที่คนผ่านไปผ่านมา โอกาสที่เราจะปิดถนนก็ยากนะครับ แล้วก็เรามารู้เรื่องรถหายก็ ไม่นานแล้วก็รถก็ไปประกอบระเบิดแล้วก็มาจอดนี่ที่พี่ก็เพิ่งทราบเรื่อง นะครับคร่าวๆ
แม่ทัพภาคที่ 4 ระบุว่ายังคงมีความจำเป็นนะครับที่ฝ่ายความมั่นคงต้องมีการตั้งด่านตรวจเพื่อจำกัดอิสระในการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามครับส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมองว่าไม่ได้ส่งผลกระทบกับกระบวนการพูดคุยสันติสุขนะครับเพราะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง ก็ยังมีความจำเป็นจะต้องบังคับใช้กฎหมายต่อไปเพื่อดูแลความสงบสุขของประชาชนครับ
การพูดคุยเรามี บุคคลคณะทำงานที่ไหนครับพูดคุยในที่สุดเรื่องบนโต๊ะพูดคุยนั้นจะคุยกันได้ขนาดไหนนะครับซึ่งจะมีผลกับในเรื่องของการก่อเหตุหรือไม่อันนี้ผมก็ขอให้เป็นการพูดคุยแต่ว่าผมจะต้องป้องกันสาเหตุไม่ให้เกิดขึ้นในพื้นที่ครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีครับพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 บอกว่ารถถูกนำมาก่อเหตุเป็นรถของทางราชการนะครับซึ่งหลังเกิดเหตุได้เร่งแกะรอยกลุ่มผู้ก่อเหตุจากภาพวงจรปิดครับ รวมถึงมีการควบคุมตัวเจ้าหน้าที่บางคนซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยเข้าสู่กระบวนการซักถามแล้วเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงบอกว่าจากแนวทางการสืบสวนครับทราบว่าการก่อเหตุในครั้งนี้อาจจะเป็นการทำงานร่วมกันของแนวร่วมกลุ่มใหญ่2กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มเขื่อนบางลางกับกลุ่มบาเจาะอาจเป็นการตอบโต้ปฏิบัติการการตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายของเจ้าหน้าที่รัฐเพราะตลอดสัปดาห์ก่อนหน้านี้ครับสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยเข้าสู่กระบวนการซักถามได้ถึง4คนครับ ขณะที่นักวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาตั้งข้อสังเกตถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะการพูดคุยสันติสุขไม่มีความคืบหน้าทำให้ยังมีการใช้ความรุนแรงนำมาซึ่งความสูญเสียครับจึงอยากให้ทุกฝ่ายเดินหน้าการพูดคุยให้มีผลเป็นรูปธรรม
เมื่อวานนี้ก็ทุกฝ่าย ก็ เงียบฝ่าย B ก็เงียบฝ่าย A ก็เงียบก็อึมครึมอยู่นะครับก็มีผลแน่นอนการเกิดสถานการณ์อย่างนี้มีผลแน่นอนกับการพูดคุยการพูดคุยไม่ค่อยคืบหน้าแล้วเกิดสถานการณ์แบบนี้ยิ่งทำให้การพูดคุยมันชะงักลงมันต้องหยุดลงหรือว่ามันต้องปรับใหม่เลย
นายรอมฎอน หะยีอาแวเจ้าหน้าที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวนางสาวรอกิเยาะสารณะซึ่งเสียชีวิตจากเหตุลอบวางระเบิดที่เกิดขึ้น โดยสอบต.กำลังหาแนวทางให้ความช่วยเหลือบุตรผู้เสียชีวิตทั้ง3คนโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาค่ะ ส่วนทางอำเภอบันนังสตาเปิดศูนย์เพื่อรับเรื่องช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต1คนบาดเจ็บกว่า30คนรวมถึงทรัพย์สินของทางราชการและของประชาชนเสียหายอีกจำนวนมากค่ะ